โอ้ปลานางครับปลานางปลา สองตัวแล้วนี่ สาม ตัวที่สาม สวัสดีช่วงเช้าๆครับพ่อแม่พี่น้อง สองมือวังหันน้ำขึ้นโอ้แห้งเติบครับ เห็นปลา มือละโต สองโตก็เลยไว้ลงครับ หนาวทั้งน้ำขึ้นทั้งหนาวครับ หนาวแห้งนะครับทั้งมุกดาหาร เอา ยกว่าน้ำกันช่วงเช้าๆคือเก่าครับ บรรยากาศ หนาวๆครับ ช่วงเช้าๆไก่กำลังขัน หับแสงพระอาทิตย์ครับ ขอให้ น้ำโขงขึ้น ขอโทษอีหลี ที่อ้ายบ่ดี คือแฟนเก่าเจ้า น้องบ่ลืมเขา หากเขามันเลยหม่นหมอง หากกันก็ว่าโอ้หน้ามันอ้วน ได้ใจ โอ้ยยีนขาดแต่พอมันลอยลองๆอยู่ แต่พอมันเบาแวงๆ ยีนตัวนอกขาดแต่พอเบาแวงๆ หากเขามันเลยหม่นหมอง หากกันก็หวังได้ใจ แต่สุดท้ายได้เป็นที่สอง ยอมเป็นตัวสำรอง ใจน้องนั้นมีแต่เขาโอ๊ย ลมมาแล้วครับลมมาแล้ว คือสิได้ไปใช้งานนะ เรียกบิดออกไปทางนั้น น้ำขึ้นแห้งครับ เบ็ดก็บ่ได้ใส่พี่น้องไอ้บ่มีปลานิลนะ โอ้ น้ำมันอ้วนเข้าบาดนี้เอามึงเอา จักไผเป็นไผ <laughs> เหือกะคอ น้ำมันอ้วนครับ เหือกะกอพอกอบะเอามึงเอา อีหลาคำงามใจจึงทิ้งพี่ไป โมมี่เลยมองใหญ่เลยโอ้ยโหดเลย เฮ้ย มันมีปลาเลยครับ โอ้ปลานางครับปลานางปลา นั่น อ๋อโอ้โอ้ โอ้ โอ้ เฮ้ย โอ้ปลานางครับใส่สิเสียวโลอยู่ดอก โอ้เดี๋ยวบอกมันมีปลามีปลาซื้อ เอามันหมานมาเด้อควันเอ้ยอีหลายนางเลย มอง14กำลังถือครับ <laughs> ตอนนี้กำลังถือเลยนี่ ตั้งแต่ถือปลาออกบ้านช่วงนั้นก็บ่ถือมาเลยนะครับ มานะขวัญนะมันหมานโอ้ของมันเหรียญของแท้อีกเลย ปลานางเลยครับเขาว่าค่าเขียวนี่รอดนะ รอดมอง14เนี่ย โอ้ใส่สวยๆเลยครับปลานางแดงคางแดงจึ้งขึงเลย สวยงามครับพี่น้อง มันอีไหลนั่งเลย โอ้ใส่โล่อยู่แล้วครับโล่กว่าจังไง เฮ็ดให้นี่ไข่เลย แห้งแน่ ก็กระยามันดอกก็โลก็โล ก็เลยครับเดี๋ยวป้าอยู่ โอ้ว่าได้จะป้าว่าได้คนใหม่พ่อเอ้า ได้นักก็เอาหรอวะ ไม่ถืออยู่ นี่ โพสเผา มองอูครับมองที่สีเส้นครับค่าเขียวพี่น้องนะครับว่าค่าเขียวนี่ คำว่าค่าเขียวมันบ่อยู่มันหลอด เขาเขียวมั้ โอ้ สุดครับ เออเห็นปลานางตัวหนึ่งโอ้ปลานางสวยๆเลยครับ มันๆพี่น้องมันๆนำกันครับ บ่คือครับ บ่ฝันเลยมันสิได้ปลานาง ตั้งแต่ได้ปลาบักบานมานี่ เป็นเดือนเนี่ยยังบ่เห็นอยู่ครับ บ่ได้ลงน้ำหมูจักเทื่อมองด่าง มอง14ด่าง มันบ่ถึกเลยบ่ได้ลง ยามมื้อใดก็แล้ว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 ฮ้ายมื้อนี้มันเฮ็ดให้เลยเด้ Thank you เลยอีหลายนางเด้อมันมาสอกมาหาใส่ตัวใหญ่ๆซอกใส่หามา โอ้มันเล่นของแท้เลยเว้ย ขาวแดงคักดีแล้ว หาเข้ามันเลยมนมอง น่ะร้องเพลงเสยบัด ได้ปลาเด้ งานพี่น้องโอ้ยแปลงเพิ่นดีๆก็ซะ <laughs> แต่เก่ามีแต่ยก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 ถิ่มไปเลย หมอถือกันเดี๋ยวแปลงหมอดีๆก่อนครับ โอเคครับโอเคถ่ายรูปกันต่อไปครับ มันๆพี่น้อง หมอเฮ็ดให้แล้วหมอเฮ็ดให้แล้ว แปลงหมอก่อน แปลงหมอดีๆก่อน หากันก็หวังได้ใจ แต่สุดท้ายได้เป็นที่สอง ยอมเป็นตัวสำรอง ใจน้องนั้นมีแต่เขา น้ำ ลมเย็นจอยจอย ไปทางไหนวะ โอ้ย มา เออ มาอยู่บ่ เดินง่ายเลย โอ้ยปลาก็ถึงเลยเนาะ โอ้ยขาดเบิดนะฮะ เออ หัวเป็นอะไร อืม เฮ้ยกำลังเฮ็ดเลยปลาตัวหนึ่ง ปลาโถ3 มื้อครับนกแปด2 มื้อนะ ปลามองไปกำลังเห็นตัวนี้สองสามพี่น้องเอ้ย ตอนมาตาม เลยเลย เออเอออีกแล้ว คืออยู่หนึ่งเนาะ เอาเปลี่ยนแล้ว ปลาเปลี่ยน แต่ว่าคนบ่เปลี่ยนครับปลาน่ะเปลี่ยน มันก็คือนี้นะครับ พอได้ปลดไอ้ เข้าคักอีหลี ลมว่อยๆมาแล้วครับ คุ้มค่าแหละมองแปด ตั้งแต่น้ำลงจัดการให้หลายเติบแล้ว ลมวอยวอยใจลอย โอ้โห ครับ ได้เรียนก็ลูกพี่ต้องครับลูกพี่ต้องมาแต่ไรมอง บ่ได้พบพ้อหน้าต้องจักเทื่อ ลูกพี่ต้องเรา มา วัดปะนางให้
โอ้มึง
ข้อยว่าโลเอ็ดโลสองอยู่เนาะ
โล4โล5บ่ได้ป่ะ
แม่นบ่ล่ะพี่
แม่น
เออ อ๋อ
ประมาณนี้นะ
ประมาณนี้เนาะ
ลองหิวลงไปก่อน
อันนี้ หิวให้ตะบุญเห็น
แม่น สองตัวแล้วนี่
สาว
ตัวที่สาม
โหเราอะ จับตาเอวแล้วเนาะ
ยกขึ้นยกลงปลาตัวเดียวนี่
เออ ตาเอวโหเราอะมันคือได้ร้ายแท้เราอะ หรือคือต้อง
โล 4โล5มีอยู่แล้วปลาตัวนี้
ลูก สามตัวเลยเราอะโอ
จัก้โต
บ่เว้า
บ่
คันบ่เว้านี่ข้อยบ่เชื่อดอกบ่มี
บ่ให้เว้าอีก บ่เว้าก็บ่เว้าซะ
คั นว่าโอ้ย ปากบ้านน้อยนะเออแม่นโลดแล้ว
บ่เว้าคือกัน
เออ เออสายเลย มอง14บ่ลูกพี่
ม12
12เนาะ เออมองไรลูกพี่ตังอะมื้อนั้นฟันไป3ตัวแล้วเพิ่นก็เด้อ ประกำบ่ลูกพี่
ได้ขึ้นเหรอวะขามอง
เออ
อยากได้กำไรขาไปขาซับ
เอา สร้าง เงาบ่ลูกพี่นะ หรือว่าเจ้าเขาไปซื้อในเมือง
มองต่างเอานะมอง ดาสิบดา
โอ้
ตอน300นะ
แม่นบ่
300 บาท
ตะบูน เรือลำนั้นไปไสซะ
เออขึ้นยาดิ
ได้อยู่
ยาอยู่แล้ว
โอ้ ปากวาดตัวหนึ่ง
ใส่เอาเบิ่งดู
ไง
โอ้เสียหาลูก
โอ้
คันว่าใหญ่ปานนั้นประมาณโลกว่า <laughs> เฮ้ยเสียงหัว <laughs> ตะบูนครับ
ใช่ปะนั่งไง
มาเบิ่งปลาสักก้อนหน่อย
เราบ่อยากจอดได้ยัน
มันก็พายมากเลยเนาะ
เราย่านเขาเห็นปลาดิพี่น้อง เราย่านนั้นเห็นปลาใหญ่แล้ว
ว่าเขา
โอ้โห
โอ้
โอ้
ยกจนไม่อยากขึ้น โอ้ขาดเลย
เออ เออ มันพี่น้องเขาน่าต้อง
โอ้ยปากวาดเขา
เดี๋ยวเขาขอยตัวนึงนี่ปอกบ้านเถา บ้องแปดนะ
มอตามมอจะใครแล้วมอยังไหนปลานะ
โอ้ก็ลักเห็นสองมือ
นั่น ปากกินนี่
นี่ เห็นแต่ว่าเฮือสุใหญ่ก็ชนกันเหรอเนาะ
อ๋อโตคือปากวาดเขา
อาโธ่ ออกบ้านเถา
ปะนางเขามาให้แล้วปะนางเขานะ
เออ
เดี๋ยวจะนั่ง
หัวเรือว่าขาดกลีตะบุญ ตะบุญไล่จะลองมาเนี่ย
ช่องดวงเลย นี่เป็นตัวเดียวตัวเต่าหมดเลย
โอ้
ก่อนก็ซ้อมลองโมมี่จะโต
อ่า
อ๋อ
ยอมแล้ว
อาโธ่
อ๋อปะนางเนี่ยปะนางเถ่าเลยนี่
เออ
ลูก
บ่ทันได้เท้าคันเท้าใหญ่กว่านี้
ปะนางนุ่ม
เออมานั่งนุ่ม
แต่จุ้ยมือนั้น
โดได้เนี่ยโดกว่า
โอ้กว่าอยู่แล้ว
แล้วขึ้นไปเหมือนนั้นแต่ห้าท่านเลย ก็3 โลแล้วปะนางคนนั้นแล้ววะ
อืม
ป๋าปะนาง3 โลเป็นสำเลยเนาะ
โอ้โหมันก็ชุดขันเหือหมดแล้ว
โอ้3 โลโอ้ยกันเราเคยพอแล้ววะ
เราไหลมองไว้ต้อง
เออ
แล้วผม ตองตัวนะ
โล12
มันเกี่ยวไหลมองอย่างตะบูนมองแปด
ก็
มองเก่า เฉพาะแต่ปลาบานเถาเนาะ
โอ้ใครเป็นแบบนี้นะวาย
บ่ มื้อนี้น้ำขึ้นหรือน้ำอยู่เขาว่ามันยังตีงขึ้นอยู่ได้จังหน่อย
ขึ้นอยู่เนาะ
ที่อยู่หน่อยหนึ่งมันหนัก
ขึ้นมาเงียบเลย
แต่ว่าโบราณครับสิลองเด้อ
แม่นบ่
<laughs>
แม่นบ่ลูกพี่ <laughs> ส่วนแม่เขาปล่อยมาอีกก็ มากินก่อนนะลิฟต์ว่า
รีบเดียว
เออดีดี
เพราะว่ามันจูขันเถื่อ ลากเถื่อเจ้าของเลย
เขาได้ยินข่าวว่าตะบูนเอาปลาไปส่งที่สีโอ้ยหลายอีหลี
แม่นทำบ่
เออ
โอ้โต
ไปส่งอยู่ตลอดว่าสันป้าเขามองเดียวเขามองตะบูนเขามองตะบูนก็แต่ติ๊กลูกพี่ต้องว่าเนาะช่วงนั้นเนาะไอ้ต้องเนาะ
ส่วนนั้นไปส่งดีนะส่วนนั้นนะ
เออได้อยู่ช่วง 2-3มื้อมาเบิดนี่
<laughs> ไกลวะตะบูน
น้ำขึ้นมามืดใช่หมดเออ
ช่วงนั้นเขาว่าตะบูนเราเป็นเอ้าเขาว่าโอ้มันอยู่ไกลกันบ่เห็นกันแล้วอ่ะเพิ่นอยู่ใต้พุ่นเนาะ
น้องมือนี่มา บ่เห็น
อ่ะ โอเคโอเคลาไปสนิทแล้วไปเหตุการณ์กับตะบูนเลยพี่ต้อง
มัน
มัน
เหตุการณ์กันนะ
เหตุการณ์พลังไงพวกเอเสือเอตัวแก่
โอ้
โอ้หลายแล้วมองนะ
หลายตัวอยู่
นี่
อันนี้ถือมองเปลือกตอนใด
อันนี้หม้อ14พี่ค่าเขียวมัน วดเขียวแล้วเขาร้อยบุดเหรอ
เรียกว่าถือมองเปลือกตอนนั้นอันนี้
น่าเขาดีอยู่นั่น
บ่ สั่งเบิ่งแล้วกันครับจักกิโลกรัมครับขนาดต้องว่าโล ฉี่เนาะฮะ ผมว่าโล2โล3โอ้แม่นก็ลูกพี่ต้องอยู่ดีครับ โล5ขาดหลาดเลย โล5โล5โลละ350มันๆครับวันนี้ครับเนาะ ที่นี่จะล่าไปกับบรรยากาศหนาวๆครับทางมุกดาหาร อีสานบ้านเฮาช่วงนี้ก็ ใกล้ปีใหม่แล้วครับ ลมหนาวก็เริ่มเข้ามาปกคลุมอากาศเริ่มเย็นลงเนาะ ดูแลสุขภาพเจ้าของนะพ่อแม่พี่น้องเลย ช่วงนี้ เอ๋อจังใดก็ ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วครับ กลับบ้าน มากก็เดินทางปลอดภัยครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนเป็นกำลังใจทุกคนทุกคนสู่งานครับก่อนกลับบ้านปีใหม่มาเยี่ยม พ่อเยี่ยมแม่เยี่ยมพี่ป้าน้าอา ญาติสนิทมิตรสหายเอา ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับสำบายดี